สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแชร์กลุ่น้องกระเป๋า canvas จาก Celine นะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยมีด้วยกัน 7 ใบนะคะ เคยแชร์ให้ฟังมาก่อนนะคะ ว่าส่วนตัวแล้วนะคะไม่ชอบ Ava Bag จาก Celine นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นสุดฮิตมากๆนะสำหรับ Celine คือทุกคนบอกว่าถ้ามี Celine ต้องมีใบนี้นะคะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยไปลองเขาตั้งแต่เขาประมาณ 1,800 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ตอนนี้เขาประมาณเกือบ 2,600 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์แล้วนะคะ ก็ยังไม่คิดอยากจะซื้ออยู่ดีนะคะ เหตุผลหลักก็คือเขาไม่ค่อยเข้ากับความชอบส่วนตัวนะไลฟ์สไตล์หลายๆอย่างนะคะ ซึ่งความจริงในส่วนของตัวกระเป๋าเองเนี่ย ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าเขาสวยนะ เขามีความเบานะคะ เขามีความคงทน แล้วก็สามารถจุของได้เยอะนะคะ ถือได้หลายแบบนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับตัวเอง ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะคะ ก็เลยไม่ซื้อนะคะ เหมือนที่บอกทุกคลิปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างนะคะ อยู่ในความชอบส่วนบุคคลล้วนๆเลยนะคะ แต่ที่มีด้วยกัน 7 ใบนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ดูนะคะ ว่าจุดเด่นของแต่ละใบเนี่ยเป็นอย่างไร ใบไหนนะชอบมากสุด ใบไหนที่ชอบน้อยสุดนะคะ เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นนะขอพูดในส่วนของ Canvas Bag ของ Celine ก่อนนะคะ คิดว่าเขาเป็นอะไรที่น่าใช้นะคะ แล้วก็ราคายังจับต้องได้นะคะ ในส่วนของ Celine เคยพูดในคลิปเกี่ยวกับการขึ้นราคาของ Celine มาแล้วนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่กระเป๋า Celine นะคะ ราคาเกิน 5,000 เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะสำหรับตัวเองเนี่ยรู้สึกว่ามันแพงไปในแง่ของคุณค่าราคาของเขาอะไรเงี้ยนะคะ ขนาดว่าตัวเองชอบCeline นะกับชอบน้องลิซ่ามากนะคะ แต่รู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่มันเกิน 5,000 เหรียญแล้วเนี่ยต้องคิดหนักนิดนึงนะก่อนที่จะสอยกระเป๋าของ Celine นะคะ อยากจะเล่าข้อดีนะโดยรวมนะคะของกระเป๋า Celine ในส่วนของ Canvas Bag ก่อนนะคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือมีความเบามากนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือกระเป๋าที่เป็น Canvas จาก Celine นะคะ มีความคงทนนะคะ ไม่ต้องกลัวในการใช้งานมากเท่าไหร่ ไม่ต้องบำรุงรักษามาก แล้วก็ไม่ต้องกลัวการขีดข่วนนะคะ และในส่วนหนังของกระเป๋า Canvas Celine เนี่ยนะคะเขาเป็นหนังที่ treated มาแล้วนะคะทำให้ไม่ต้องกังวลเหมือนกับกระเป๋า Canvas ของ Louis Vuitton ค่ะ ว่าในส่วนของ vachetta หรือว่า cowhide เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีหรือว่าเป็นรอยด่างน้ำแต่อย่างใดนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่า monogram canvas ของ Celine นะคะ มีความ subtle อ่ะมีความแบบว่าไม่โจ่งแจ้งเท่าของ Louis Vuitton นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเนื่องจากว่าวันนี้เราชอบ Celine ไง แต่ก่อนเราชอบหลุยส์วิตตองไง ก็อาจจะเป็นความลำเอียงนะคะ ส่วนตัวล้วนๆนะคะ คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดนะคะ คนที่ใช่ทำอะไรก็ถูกนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ ก็คือราคายังจับต้องได้นะในส่วนของกระเป๋า Celine นะคะ เมื่อคิดในแง่ของการใช้งานได้จริงนะคะ ในแง่ของแบรนด์เนมเองอะไรพวกนี้นะคะ ข้อเสียโดยรวมของกระเป๋า canvas จาก Celine นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าในส่วนของการเก็บสายหนังเขาอะซึ่งเนี้ยแปลกมากมันเก็บยากไม่รู้เหมือนกันทำไมดูคร่าวๆอย่างใบเนี้ยนะ มันยัดเข้าไปได้ยากมากเลยอะสิ่งที่ทำได้ก็คือเราต้อง แยกน้องสายเขาออกค่ะ แล้วก็ม้วนๆเข้าไปเก็บอะค่ะ คือถ้าเราไม่แยกออกมาค่ะ มันยัดเข้าไปได้ลำบากมากอะไม่รู้เหมือนกันความอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะ รู้สึกว่าถ้าเราเก็บแบบนี้น้องเขาจะมีความ บิดเบี้ยวของสายอ่ะคือเราต้องแกะออกแล้วก็ม้วนๆๆเขาเก็บเข้าไปดีๆนะคะ อันนี้คือสิ่งที่พบในกระเป๋า canvas ของ Celine ทุกใบเลยนะคะ ว่ามันเก็บสายยากนิดหนึ่งนะคะมาดูใบแรกกันนะคะ ซึ่งใบแรกนะคะ เป็นใบที่สอยใบแรกจาก Celine เลยนะคะ เป็นใบนี้ คือหลายๆคนจะงงนะว่าทำไมสอยใบนี้นะคะ เป็นน้อง besace นะคะแล้วก็เป็น canvas สีขาวด้วย หลายๆคนจะงงว่าเอ๊ะทำไมสอยน้องใบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆน้องใบนี้ติดอันดับแบบว่า my best buy ของสักปีอะไม่แน่ใจ 2020 อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ คือเป็นใบที่ชอบมากนะ ที่ตอนที่ไปลองเนี่ย หลายๆคนก็จะเชียร์ Ava Bag หลายๆคนก็จะเชียร์น้อง folco อะไรเงี้ย ซึ่งเป็นอีกรุ่นที่ฮิตนะคะ เดี๋ยวโชว์ให้ดู แต่สุดท้ายแล้วนั้นเลือกใบนี้เหตุผลหลักนะณวันนั้นก็คือตัวเองแล้วเนี่ยไม่มีกระเป๋าสีขาวเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอยากได้สักใบ แล้วก็คิดว่าถ้ามันเป็นลักษณะ canvas เนี่ยมันจะไม่ต้องดูแลรักษามากนะคะ ก็เลยสอยน้อง besace ใบนี้เขามี canvas สีน้ำตาลด้วย แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบสีขาวนะในส่วนของรุ่นนี้นะคะนี่คือความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะคะเขาก็มีสายหนังแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกเป็นสายหนังที่ไม่ต้องกังวลมากในการเปลี่ยนสีนะคะ กระเป๋า Celine กับทุกรุ่นนะคะ จะปรับสายได้นะคะ ซึ่งก็เป็นข้อดีของกระเป๋า Celine อย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เปิดออกมานะคะ เป็นโล่งๆเลยนะคะ แล้วก็มี flap pocket ข้างหลังแบบนี้นะคะ ความจุน้อยนะสำหรับใบนี้ แต่ว่าเพียงพอในการใช้งานของตัวเองนะคะ ตัวเองแล้วเนี่ยเป็นคนถือของน้อยมากนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ถือให้ดูนะคะ บอกทุกคลิปสูง 163 เซนนะคะ อันนี้คือปรับสั้นสุดนะคะ แต่ก็ยังถือโอเคนะ สามารถปรับให้ยาวขึ้นได้นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าเขาเป็นอะไรที่ไม่ต้องกังวลมากนะคะ ถือไปไหนมาไหนค่อนข้างสบายนะคะ แล้วก็กระเป๋าสีขาวแบบนี้นะคะ ใส่ได้กับเสื้อผ้าทุกแบบนะคะ อันนี้ก็คือใบแรกนะคะ น้อง besace นะคะ ชอบมากนะคะ ใบที่สองนะคะนี่ไม่เรียงลำดับใดๆแต่อย่างใดนะ อันนี้นะคะคือน้อง folco นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ฮิตมากของ Celine นะคะ เนื่องจากว่าน้องลิซ่าเนี่ยตอนที่เขามาเป็นglobal brand ambassador ตอนแรกๆเลยนะคะ น้องลิซ่าถือบ่อยมากนะคะ แล้วก็จะมีรูปหนึ่งตรงหน้า Eiffel Tower ที่ปารีสน่ะ ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันตัวเองนะ อยากจะไปตามรอยน้องลิซ่าถือกระเป๋าใบนี้ไปถ่ายรูปเป็นมุมแบบนี้นะ เหมือนน้องลิซ่านะคะ เดี๋ยวสักวันคงมีโอกาสนะคะ เปิดออกมานะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นโล่งๆเลย แล้วก็มีหนึ่ง flap pocket แล้วก็มีอีกช่องเล็กๆนะคะ ข้างหน้าแบบนี้นะคะ คือเขาสามารถเก็บของกระจุกกระจิกได้นะคะ เวลาปิดนะคะ เขาจะเป็นลักษณะ buckle แบบนี้นะคะ แล้วก็มีสายหนังข้างล่างนะ ถ้าเราอยากจะ secure น้องส่วนที่เป็นหนังออกไปอย่างเงี้ยนะคะ เป็น leather tab นะคะ ส่วนตัวแรกเวลาใช้จริงๆก็จะเปิดออกมาแค่นี้เท่านั้นนะคะ เขามีความสวยเก๋วินเทจมากนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาจะคล้ายๆกับหลุยส์วิตตองน่าจะเป็นรุ่น Samour ไม่แน่ใจนะคะ คล้ายๆกันกับรุ่นนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเล็กกว่า สิ่งที่ตัวเองค้นพบเกี่ยวกับน้องใบนี้นะก็คือเนื่องจากว่า บางทีเนี่ยเราไม่ secure เขาดีๆนะคะมีหลายครั้งเลยที่พอเราถือกระเป๋ามาปุ๊บน้องหมุนแบบนี้ปั๊บ เปิดออกมาหมดเลยนะคะของหล่นออกมาหมดเลยนะคะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา 2-3 ครั้งนะคะก็เลยต้องมีการระมัดระวังเวลาใช้น้องชิ้นนี้นะว่าเวลาเราใส่เขาเนี่ยปิดเขาเนี่ยเราต้องปิดดีๆให้เขาแบบ เข้าล็อกดีๆอย่างนี้นะคะแต่ก็ยังมีปัญหาอีกเขามีช่องด้านข้างแบบนี้เห็นไหมเห็นรูกันเลยเห็นไหมเห็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยของหลุดออกมาได้นะคะเวลาใช้น้อง folco จริงๆเนี่ยต้องมีการจัดแจงกระเป๋าที่ดีๆนะต้องใส่พวกของกระจุกกระจิกในถุงแบบเขาเรียกอะไรถุงผ้าเล็กๆอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เป็นพวก pouch นะคะก่อนที่จะใส่น้องใบนี้นะคะไม่งั้นของตกออกมาแน่ๆนะคะอันนี้คือข้อเสียของใบนี้เลยนะที่ตัวเองค้นพบนะคะถือให้ดู อันนี้นะคะคือความยาวก่อนยาวสุดนะคะ ถือมาไหมเขาน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักอ่ะ แล้วก็สามารถถือแบบสะพายข้างได้นะคะ เขาเป็นอะไรที่น่ารักนะสำหรับน้อง folco นะคะก็เป็นอีกใบนะคะที่มีแล้วก็ฮิตจาก Celine นะคะน้อง folco ชิ้นที่3นะคะสุดฮิตเหมือนกันนะคะน้อง mini triomphe bag นะคะหายากมากที่ไทยหายากมากนะที่นี่ก็หายากนะคะแต่ตอนนี้ไม่ยากแล้วนะคะอาจจะเป็นที่ว่ามันอาจจะฮิตเขาก็เลยผลิตมากขึ้นอะไรเงี้ยนะเป็นกระเป๋าที่น่ารักมากนะคะเปิดออกมานะ คือโล่งๆเลยเล็กๆโล่งๆนะคะแล้วก็มี flap pocket ข้างหลังนะคะใส่อะไรแทบไม่ได้นะคะใส่ได้แบบพวกแบบการ์ดเล็กๆน้อยๆขนาดพวงกุญแจที่เป็น clear อะ key pouch ของหลุยส์วิตตองก็ใส่ไม่ได้นะคะแต่ว่าเขาน่ารักมากนะคะเขามีความแบบหรูแล้วก็คุณหนูแล้วก็น่ารักในตัวเนื่องจากเป็น triomphe แบบนี้ใหญ่ๆนะคะแล้วก็มีสายแบบนี้คือส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบรุ่นนี้มากนะมี2อันนะมีอันนี้กับสีดำนะคะที่เป็นหนังนะคะสายปรับได้นะคะอันนี้คือใช้ ความยาวประมาณก่อนยาวสุดประมาณนั้นมั้งนะคะ ถือให้ดูนะคะ ถืออะไรไม่ได้ใส่อะไรไม่ได้นะแต่น่ารักมากนะคะน่ารักมาก <laughs> คือแบบน่ารักมากอะแล้วรู้สึกว่ากระเป๋ารุ่นนี้มันสามารถเล่นได้อะสามารถจะเปลี่ยนสายให้เป็นสายโซ่ท้องให้มันดูหรูขึ้นนะคะหรือว่าเอาสายออกไปเลยนะคะแล้วก็ถือเป็นคลาสเก๋ๆหรือว่าเป็นเหมือนกับกระเป๋าสตางค์เล็กๆนะออกไปทานข้าวกับเพื่อนหรือว่าออกไปตอนกลางคืนตรงไปอย่างเงี้ยมันน่ารักมากใส่เครื่องสำอางกระจุกกระจิกก็ได้นะคะรู้สึกว่าน้องเขามีความกิ๊บเก๋สารพัดประโยชน์ใช้งานดัดแปลงได้เยอะนะสำหรับน้องใบนี้นะคะควรมีนะ <laughs> ต้องมีนะคะ ชิ้นที่4อันนี้ก็เหมือนกันรู้สึกว่าที่ไทยจะฮิตเหมือนกันนะคะเป็นน้องเขาเรียกอะไรอะ clutch with chain ไหมน้องรุ่นนี้นะคะเหมือนกันนะคะมี2สีนะคะเป็น canvas สีขาวกับสีน้ำตาลนะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าของเล็กๆอย่างเงี้ยนะสีขาวเขาน่ารักอะ จุดเด่นของเขาเลยนะก็คือ เขามากับสายทองแบบนี้นะคะ อันนี้มีของข้างในนะเอาออกให้ดู คือเขาเปิดออกมาได้กว้างมากนะคะ เขาเห็นได้เล็กเนี้ยเขาจุดีมากเลยนะ แล้วเขามีความแบบละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างด้านข้างเห็นไหมเขามีหนังเนี้ยทำให้ของไม่หล่นออกไปอะค่ะ แล้วก็ในส่วนของซิปนะเขาเปิดได้ตลอดแบบนี้เลยทำให้เปิดได้กว้างมากนะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ ในส่วนของสายโซ่ทองเนี่ยไม่สามารถปรับสายได้แต่ว่าความยาวพอดีเลยนะคะ มีความเบานะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าเขาเป็นโซ่ทองอะส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าเขาทำให้น้องกระเป๋ามีความหรูขึ้นมานะคะ เป็นกระเป๋าสะพายที่ออกงานได้นะคะ แล้วก็ราคาทุกวันนี้ก็ยังไม่แรงมากนะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ1,000 เหรียญต้นๆนะคะ น่ารักมากอะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นน้องกระเป๋าที่แบบว่า ถือ casual ก็ได้นะคะ ถือแบบ formal ก็ได้นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ หรือบางคนอาจจะดัดแปลงนะ เอาให้น้องสายเขาสั้นลงอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะถือเป็นคลัชเก๋ๆไปเลยอะไรเงี้ย แบบถือแบบอุ้ย อะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันก็น่ารักมากนะสำหรับน้องรุ่นนี้นะคะ ใบที่ 5 นะคะ ก็คือน้อง Boston Small นะคะ ใบนี้นะคะ น้อง Boston เนี่ยนะคะเขาสามารถเอาในส่วนของสายเนี่ยออกได้นะคะ คือน้องเขาคล้ายๆกับ Speedy 20 ของหลุยส์วิตตองเลย แต่ว่าเขาสามารถเปิดซิปด้านข้างนะคะ ได้เยอะกว่าในส่วนของSpeedy นะคะเพราะ Speedy มันจะได้เฉพาะข้างบนใช่ไหมคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เปิดออกมาโล่งๆเลย แล้วก็มีหนึ่ง flat pocket แบบนี้นะคะ ความจุดีมาก ตอนแรกก็อยากได้ medium นะ ซึ่งเป็นรุ่นที่น้องลิซ่าถือบ่อยมากตอนที่ไปสนามบินนะคะ แต่เนื่องจากว่า pandemic นะคะ ไม่ได้เดินทางไปไหนก็เลย <laughs> คิดว่ามันใหญ่ไป แล้วก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบ LV หลุยส์วิตตอง Keep All เท่าไหร่ ซึ่งรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ Boston ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าอะไรนะ เวลาเราใส่ของเยอะๆมันก็หนักนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบกระเป๋าลากขึ้นเครื่องนะคะ มากกว่าที่จะถือเป็นกระเป๋าแบบพวก Keep All ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วในส่วนของสายนะคะ ก็มาคล้องนะคะสองฝั่งนะคะ ปรับได้ด้วยนะความยาวอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นกระเป๋าที่คิดว่าสารพัดประโยชน์อะถือแบบ handheld ก็ได้นะคะ ถือสะพายก็ได้นะคะ อย่างนี้นะคะสะพายแบบนี้ก็ได้นี่คือปรับสายได้อีกนะ ความสั้นความยาวอะไรเงี้ยนะคะแล้วอันนี้เป็นความยาวไซส์กลางนะคะ แล้วก็ถือแบบนี้ก็ได้นะคะ คือมีความสารพัดประโยชน์นะคะ และในส่วนของโลหะตรงนี้นะคะ อยากจะเอาพวก bag charm keychain อะไรอย่างเงี้ยนะมาใส่ด้วยก็ได้นะคะอันนี้ให้ดูนะนี่ของหลุยส์วิตตองนะคะ ก็คือแบบสามารถประดับเก๋ๆได้อะซ้ำให้กระเป๋าดูมีอะไรขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็น กิมมิคเล็กๆน้อยๆในการใช้น้องที่เป็นลักษณะ Speedy ให้ดูเทียบกับน้องหลุยส์วิตตอง Speedy หน่อยหนึ่งแล้วกันนะคะ อันนี้คือ 25 นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเหลือแต่ 25 แล้วนะคะ ตอนนี้หลุยส์วิตตองเขามี 20 แล้วนะคะ น่าจะไซส์พอๆกับน้อง Boston Small นะคะ นี่เห็นไหมมันมีความแบบว่า แตกต่างนะคะ หรือว่า 20 Speedy 20 อาจจะใหญ่กว่าน้องใบนี้นิดนึงนะ แต่เห็นไหมความแตกต่างนะ คือแต่ก่อนเนี่ยนะเขาฮิตกัน 30 อันนี้ขนาด 25 นะยังรู้สึกใหญ่เลยทุกวันนี้นะคะ เทรนกระเป๋ามันเล็กลงเรื่อยๆนะคะ คือแต่ก่อนนะมี Speedy เยอะมาก ตอนนี้เหลือแค่ใบเดียวนะคะ เพราะว่าไม่อินหลุยเลย อินอะไรเป็นพักๆนะคะ ใบที่ 6 นะคะ ก็คือน้อง bucket bag นะคะ เหตุผลที่ซื้อใบนี้นะ วันนั้นอะทราบว่าเขาจะขึ้นราคากัน ก็เลยรีบซื้อใบนี้ เพราะว่าคิดว่าเป็นหนึ่งในใบที่สุดท้ายแล้วคงจะซื้อมาไว้ในคอลเลกชันในส่วนของ canvas นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ตัวเองเป็นคนชอบ canvas bag นะคะ รู้สึกใช้ง่ายเบา แล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากในการใช้นะคะ เปิดออกมาโล่งๆเลยนะคะ เป็นน้องกระเป๋าที่มีความจุที่ดีมากนะคะ มีความเบามากนะคะ มากับสายหนังซึ่งหนานะ มีความทนทานนะคะ แล้วก็ปรับสายได้ อันนี้คือก่อนสั้นสุดนะคะสะพายให้ดูนะคะ สวยนะ คือแบบ มีความจุที่ดีนะคะ แล้วก็แบบสวยนะคะ แต่ไม่รู้ทำไม ยังไม่เคยใช้จริงๆจังๆเลย นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะคะ แล้วก็มีคำถามมาหลายคนชอบถามกันมานะ ว่าเวลาใช้กระเป๋าพวกเนี้ย มันล้วงได้เนี่ย ไม่กลัวเหรอคะอะไรเงี้ย คือเคยตอบคำถามนี้แล้วนะคะ แต่อาจจะนานไปแล้วตอบอีกครั้งแล้วกัน ส่วนตัวแล้วนะคะ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยนะคะ สถานที่ที่ไปเนี่ย มันค่อนข้างปลอดภัยนะคะ ไม่เป็นสถานที่ที่เสี่ยงต่อการถูกล้วงกระเป๋าว่างั้นเถอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปในที่คนแออัดหรือว่ามีความเสี่ยงเนี่ย เราก็จะเลือกกระเป๋าใบอื่นที่มันปลอดภัยมากกว่านี้นะคะ หรือไม่ก็คือเราสามารถถือกระเป๋าพวกนี้นะ ด้านหน้า เราก็จับไว้อย่างนี้ได้นะคะ คือมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาแต่อย่างใดนะ เวลาเดินทางทุกวันนี้ตัวเองก็ยังใช้น้อง Neverfull อะค่ะ ที่มันเปิดกว้างของหลุยส์วิตตองอยู่เลยนะคะ มาถึงใบสุดท้ายบนสุดนะคะ โอเค <laughs> ใบนี้นะคะ ใบที่ 7 ละ น้อง drawstring bag นะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วนะ เป็นคนไม่ชอบกระเป๋าทรงนี้เลยนะคะ มีขนมจีบนะหลุยส์วิตตองไม่น่าเห็นหรือเปล่านะ น้องสีน้ำเงินนะคะ แทบไม่ใช้เลยนะคะ แต่ว่าเก็บเนื่องจากว่าเป็นใบแรกใบแห่งความทรงจำกับหลุยส์วิตตองนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบน้องกระเป๋าที่มันเป็นลักษณะ drawstring นะ แต่ว่าพอได้น้องใบนี้มาชอบมากนะคะ คืออันนี้ให้ดูก่อน อันนี้คือ bag charm นะที่ได้มาแยกนะคะ เห็นไหมเขาแบบเขาเห็นไหมเห็นเนาะ คือเขาน่ารักมากอะ่ะ คือถ้าไม่มี bag charm เขาก็ดูน่ารักอยู่แล้วนะ แต่ ไม่รู้ทำไมว่าเวลาที่เราใส่น้อง bag charm เนี่ย ส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาเข้ากับน้อง drawstring มาก แล้วก็ใส่แล้วดูกิ๊บเก๋ดูสวยมากนะคะ แล้วก็ข้างบนก็เป็นแบบนี้นะคะ สามารถปรับได้อีกนะคะ สามารถมัดแบบเป็นโบก็ได้ แต่ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามัดแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ ข้างในโล่งๆเลยไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็เวลาเราใช้จริงๆเนี่ยแค่โยนเข้าออกเลยไม่ได้มา untie แต่อย่างใดนะคะ คือไม่ได้มาแกะน้องที่เป็นห่วงตรงนี้แต่อย่างใดเลยนะคะ แล้วก็สามารถปรับสายได้นะคะ มีความเบามาก แล้วก็มีความจุที่ดีนะคะ อันนี้คือไซส์กลางนะคะของความยาวนะคะ เห็นไหม น่ารักมาก น่ารักมากจริงๆนะคะถือใบนี้ไปทริปล่าสุดที่เมืองไทยนะคะชอบมากใช้ทุกวันนะคะตอนขึ้นเครื่องนะคะก็ถือใบนี้สะพายไปเลยแล้วก็ใส่ทุกอย่างพวกพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่มีปัญหาของหลุดเลยนะสำหรับชิ้นนี้นะคะ ชอบมากนะคะเป็นใบที่คิดว่า อยากแนะนำจริงๆนะคะ แล้วอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ไม่ค่อยใช้น้อง bucket bag ค่ะเพราะว่าความจริงเราซื้อ2ใบนี้ในเวลาที่แบบว่าไล่เลี่ยกันมากๆเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าพอใช้งานจริงๆเนี่ยชอบน้อง drawstring มากกว่าก็เลยลืมน้อง bucket ไปเลยนะคะแต่ว่าน้อง bucket นะก็ยังมีความแบบเขาเรียกข้อดีหลายๆอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะคือเขามีความเบามากจุได้ดีมากนะคะแล้วก็ถือสบายด้วยนะคะ ก็ยังเป็นใบที่คิดว่าไม่ได้เสียใจในการซื้อนะน้อง bucket bag นะคะ ครบแล้ว7ใบนะคะแต่อยากจะมาแชร์นิดนึงเขาไม่ใช่กระเป๋านะแต่เขาเป็น pouch นะคะเป็น pouch ของ Celine นะคะได้มาตอนนั้นราคาน่าอยู่ที่730เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะคือรู้สึกว่าน้อง pouch ใบนี้มีความสารพัดประโยชน์นะคะคือเขาไม่ใช่กระเป๋าอะแต่ว่าสามารถถือเป็นคลัชได้นะคะโล่งๆเหมือนกันนะคะคือที่ผ่านมาเนี่ยก็ใช้น้องใบนี้นะถือออกไปอย่างเงี้ยกับเพื่อนไปทานอาหารนะคะแล้วก็มันเพียงพอในการใส่ของตัวเองอะในแต่ละวันก็คือพวงกุญแจ ลิปบาล์มนะคะแล้วก็แอลกอฮอล์สเปรย์แค่นี้เองนะคะเพียงพอในการใช้ของตัวเองแล้วรู้สึกว่าเวลาถือไปไหนมาไหนมันสะดวกสบายเบานะคะถ่ายรูปก็สวยนะคะอาจจะเป็นอีกหนึ่งใบนะที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าถ้าเราไม่มีงบพอในการที่ซื้อกระเป๋า Celine อะไรเงี้ยนะคะอยากได้เป็นลักษณะคลัชเก๋ๆนะอันเนี้ยแนะนำนะคะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่น่าใช้จาก Celine ค่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะใบที่ชอบที่สุดนะคะก็คือน้อง drawstring bag นะคะใบนี้เลยนะคะ เป็นใบที่น่าใช้จริงๆใบนี้เชียร์มากๆเลยนะคะสำหรับน้อง drawstring bag นะคะเป็นใบที่ชอบที่สุดใน7ใบ canvas bag จาก Celine ของตัวเองนะคะ สำหรับใบที่ชอบน้อยที่สุดนะวันนี้นะคะคืออาจจะไม่ได้ว่าชอบน้อยที่สุดแต่ว่าเป็นใบที่คิดว่าเวลาใช้ต้องใช้ความคิดมีความระมัดระวังเยอะไปหน่อยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าไม่มีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะใบนั้นนะก็คือน้องใบนี้ folco bag นะคะ หลายๆคนอาจจะตัวอุ้ยทำไมอะใบนี้ใบฮิตเลยนะของ Celine เนี่ยเห็นไหมใบฮิตของ Celine อะเวลาใช้จริงๆแล้วมันไม่ค่อยเข้ากับตัวเองอะ Ava ก็ไม่ชอบใช่ไหม folco เนี่ยใช้จริงๆก็แบบรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเพราะว่าของตกตลอดเลยนะคะรู้สึกไม่ปลอดภัยในการใช้นะคะก็เลยคิดว่าถ้าเลือกได้นะว่าใบใดใบหนึ่งที่ไม่มีในคอลเลกชันเลยเนี่ยใบนี้จะไปก่อนเลยเป็นใบแรกนะคะถามว่าอยากขายไหมไม่นะคะเก็บไว้นะคะราคา Celine กระฉูดนะคะกลับไปซื้อก็ราคาแรงมากเลยนะคะไม่คิดว่าอยากจะขายใบนี้แต่อย่างใดนะคะเก็บไว้อย่างที่บอกไงถ้ามีโอกาสนะจะไปถ่ายกับ Eiffel Tower เหมือนน้องลิซ่านะคะในอนาคต และนั่นก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเกี่ยวกับน้องกระเป๋า canvas จาก Celine ทั้ง7ใบที่ตัวเองมีนะคะในอนาคตนะคะคิดว่าอยากจะเปิดกลุ่เสื้อผ้าของ Celine ให้ดูกันนะคะอย่างที่เห็นนะเสื้อนี้ก็เป็น hoodie อีกตัวหนึ่งจาก Celine นะคะคือส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเสื้อผ้าของ Celine อะเหมาะกับสไตล์ของตัวเองนะแบบ casual look อะไรเงี้ยไม่แบบ formal มากมายนะคะดูแบบว่า เรียบๆง่ายๆอะไรเงี้ย cool ๆอะไรเงี้ยนะก็มีหลายคนนะคะมาคอมเมนต์นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่บอกว่าเหมาะกับเสื้อผ้าเซลีนดูเด็กลงอะไรเงี้ยนะคะทุกวันนี้ก็พยายามกระชากไว้อยู่นะคะแต่ก็เห็นด้วยนะว่าเสื้อผ้าเซลีนเนี่ยมันทำให้เราดูแบบเด็กลงนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์บ้างแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามชมคลิปกันมาค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ